สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแววนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ จะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง เพื่อนชื่อต้นไม้ค่ะ เด็กๆคะเต้นตามคุณครูเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม ค่ะ
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่า สัตว์นานาอาศัยพักพิง หน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็น อาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน ช่วยฟอกอากาศให้โลกเรา ฉันคือต้นไม้ เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมคะ สนุกนะคะค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆแล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแววนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้นะคะ เด็กๆคะต้นไม้นะคะมีส่วนประกอบของต้นไม้อะไรบ้างคะ หนึ่ง รากค่ะ สอง ลำต้นค่ะ สาม ดอก สี่ ใบ ห้า ผลค่ะ ค่ะเด็กๆคะรากทำหน้าที่อะไรคะ รากนะคะทำหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ ลำต้นค่ะ ลำต้นทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงอาหารนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สามค่ะ ใบค่ะ ทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจและคายน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ สี่ค่ะเด็กๆ ดอกค่ะ ทำหน้าที่อะไรคะ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ห้าค่ะเด็กๆ ผล ผลทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และเมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์นะคะ ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆคะต่อไปนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานแบบเสริมประสบการณ์กันเลย
นักเรียนคะพูดตามคุณครูเลยนะคะ แบบเสริมประสบการณ์ หน่วยต้นไม้กรีนทีนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อของตนเองนะคะ ชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสี่ นะคะ สัญลักษณ์ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ของเด็กๆก็จะมีให้เด็กอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะอ่านตรงคำสั่งให้เด็กฟังนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ ขีดเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยม ที่ต้นไม้เจริญงอกงาม ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ มาดูตรงคำสั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ต้นไม้ที่เจริญงอกงามค่ะ จะมีรูปภาพนะคะค่ะ เด็กๆคะพูดตามคุณครูนะคะ สองประโยคตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำและแสงแดด ต้นไม้จะเหี่ยวเฉาและตายค่ะ ในคำสั่งเขาบอกว่าภาพไหนนะคะที่เป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ดูภาพที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังรดน้ำดอกไม้ในตอนเช้านะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เมื่อรดน้ำต้นไม้ไปแล้ว ทำให้ดอกไม้สดชื่นสดใสนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่เจริญเติบโตของดอกไม้ไหมคะ เป็นนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกต้องลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูรูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่รูปภาพย่อยนะคะ มาดูรูปภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นตอนเช้าไหมคะ เป็นตอนเช้านะคะ ดูกระถางต้นไม้ต้นนี้นะคะ เขาเจริญเติบโตที่งดงามนะคะ ได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้ต้นไม้สดชื่นค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นไงคะ ต้นไม้ต้นนี้ ขาดอากาศ ค่ะ ไม่ได้รดน้ำ และไม่โดนแสงแดดนะคะ ทำไงคะ เป็นไง ต้นไม้เหี่ยวเฉาและตายเลยนะคะ ใบร่วงหล่นลงมาเลย ต่อไปนะคะ รูปภาพที่สามค่ะ เป็นไงคะ ต้นไม้กระถางต้นนี้ สดชื่น มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย เมื่อโดนน้ำเข้าไปเป็นไงคะเด็กๆ ทำให้ต้นไม้มีการเจริญที่งดงามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สี่รูปภาพที่สี่ค่ะ เป็นไงคะ กระถางต้นไม้ต้นนี้ โดนอะไรคะเด็กๆ ถุงพลาสติก ครอบ อยู่ในกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็มัดทำให้ต้นไม้ ขาดอากาศ ไม่ได้หายใจ ไม่โดนแสงแดด ทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาและตายนะคะ เด็กคะคิดว่าเราจะขีดถูกต้อง เครื่องหมายลงไปในช่องสี่เหลี่ยมภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่หนึ่งนะคะ และภาพที่สามนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกต้องลงไปเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆคะของคุณครูนะคะ ระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ เด็กๆ หรือทำคลิปวิดีโอเวลาเด็กๆทำใบงานแบบเสริมประสบการณ์ หรือว่าทำใบงานต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย